ที่ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาถึงจังหวัด Surin Province ที่อำเภอจอมพระนะครับมาพบเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จจากการใช้ โฟร์ทรี ในนาข้าวนะครับแล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะฮะสิ่งที่เราต้องมาวันนี้เพราะว่าเข้าคอนเซ็ปต์ของเราก็คือเราต้องการให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรกันนะครับสวัสดีครับคุณพ่อคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ แปลงที่คุณพ่อใช้ โฟร์ทรี อันนี้อันนี้กี่ไร่นะ
สิบไร่
สิบไร่ ในอดีตเนี่ยก่อนที่จะใช้ โฟร์ทรี เนี่ย ผลผลิตที่ได้เนี่ยเราเกี่ยวข้าวแปลงนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ไม่เกินสามเกวียนสี่เกวียนเลย
อืมสี่เกวียนนี่เก่งแล้ว
แล้วแต่ เก่งแล้วสุดแล้วดีใจแล้วปีนี้อะไรเยอะ
อืมแต่ว่าโอกาสสี่เกวียนเนี่ยไม่ได้เห็นบ่อยเลยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะสามเกวียนคุณพ่อได้ผลิตภัณฑ์
นี่นะ ไม่เห็นบ่อยเลย
โฟร์ทรี มาจากไหนอะครับ
มาจากคุณพินครับคุณพินงามลูกสาวเพราะว่า ข้าวมันจะตายแล้วเพราะว่ามันจะ เหี่ยวหมดแล้วแหละเพราะว่าผมบอกว่าไม่ต้องขีดหรอกไม่ต้องส่งมาไม่ต้องขีดหรอกว่าเออไอ้เงาไปขีดไปขีดดูก่อนขีดดูก่อนงี้นะ
ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งตามสูตรบริษัทเลยหลังจากฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งผมออกไปดู
เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ขึ้นขึ้นเขียวๆหน่อยแล้วพอดีใบมันค่อยยอดมันออก ยอดมันออกหน่อยค่อยออกนิดหน่อยพอดี
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกผมออกไปดูอีก
อืม
ผมก็จะขีดซ้ำเลยทีนี้
อ๋อก็คือตอนแรกใบมันเหลืองมันเหี่ยวมันเหมือนจะตายอยู่แล้วแต่หลังจากฉีดตัวนี้ไปหนึ่งอาทิตย์
ครับ ครับ
มันก็แทงใบเขียวขึ้นมาใหม่เลย
แทงใบเขียวขึ้นมาใหม่เลยประมาณ
อ๋อ
อาทิตย์หลังผมออกไปดูพอดีมันใบมันชี้อยู่ในชี้ตั้งเลยเขียวบอกโอ้ดีตัวนี้ของ
โอ้มันเขียวตั้งเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ครับเห็นชัดเจนเลยไม่ได้ตัดสินใจฉีดไปเลยทีนี้
ก็ฉีดต่อเลย
ฉีดต่อเลย
ตอนเกี่ยวข้าวเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเกี่ยวข้าว ข้าวมันไม่มันไม่ค่อยจะร่วงนะไม่ค่อยจะหล่นเหมือนแต่
รวงมันเหนียว
ร่วงมันเหนียว
เม็ดมันเต่งใสไหม
เม็ดมันเต็งไป
แล้วสิบไร่ที่พ่อฉีดด้วย โฟร์ทรี ครบสี่ครั้งเนี่ยคุณพ่อใช้ โฟร์ทรี ไปกี่ซองครับซองแค่เนี้ย
สองสองสองครึ่ง
ข้าวที่เกี่ยวได้รอบนั้นเนี่ยได้กี่เกวียนพ่อกี่ตัน
โลลบลบที่
ใช้ โฟร์ทรี เนี่ย
บุทีได้เจ็ดตันครับ
เจ็ดตัน
เจ็ดเจ็ดตันเลย
จากสามตันเป็นเจ็ดตันนะครับท่านผู้ชม
อืม
ผลผลิตเกินขึ้นมาอีกสี่ตันโอ้โหเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพ่อเนาะ
เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
ปุ๋ยในอดีตเคยใช้กี่กระสอบพ่อ
สิบห้ากระสอบ
สิบห้ากระสอบตลอดเลย
ตลอดเลย
พอมาใช้ โฟร์ทรี เนี่ยข้าวแล้งกำลังจะตายด้วยคุณลูกบอกว่าต้องฉีด แล้วปุ๋ยยังสิบห้ากระสอบอยู่ไหมครับ
อืมปุ๋ยสิบห้ากระสอบไม่ได้ใส่ทีนี้ใส่แค่เจ็ดกระสอบเอง
ลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะพ่อ
ครึ่งหนึ่งเลย
มีโรคเข้าทำลายไหมครับ
ไม่มีครับโรคเข้าทำลายไม่มีเลยผม
เชื้อราไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย
ยาฆ่าเชื้อราใช้ไหมครับ
ไม่ได้ใช้เลย
อีกข้อหนึ่งแมลงเข้าไหมพ่อ
ไม่มีแมลงมีแต่ฉีดโฟร์ทรีนะสบายเลย
ต้นมันแข็ง
ข้าวไม่ล้มด้วย
ข้าวไม่ล้มด้วย
ไม่ล้มเอาไปขายที่นั่นน่ะไปขายที่สกตนะ
อ่าฮะ
บางคนก็ขายได้กิโลละแปดบาทยี่สิบแปดบาทห้าสิบหกสิบผมก็ให้แปดบาทผมไม่ได้ขอเลยแปดบาทแปดสิบตังค์เลย
โอ้แปดบาทแปดสิบ
ให้เยอะกว่าเขาเลยทำไม
ได้สูงกว่าเขาสามสิบตังค์
ครับ
ก็
ทำไมทำไมเพื่อนเขาไปขายเดียวกันทำไมเจ้านี้ทำไมได้เยอะเท่ก็บอกข้าวเขาต่างกัน
เม็ดข้าวมันสวย
ไม่ข้าวมันสวยขาวดูของผมดูแล้วสวย
คือแปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยว่างั้นเถอะ
แปลกกว่าชาวบ้านเลย
เห็นไหมครับท่านผู้ชมประหยัดทั้งยาฆ่าเชื้อรายาฆ่าแมลงแล้วก็ลดปุ๋ยไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ได้ตอบกลับมาคือผลผลิตข้าวนะครับจากเคยได้สามเกวียนหรือสามตันกลายเป็นเจ็ดตันมหัศจรรย์ขนาดนี้นะครับมีอะไรฝากให้ท่านเกษตรกรชาวนาที่ปลูกข้าวหอมมะลิหรือข้าวแต่มันอื่นทั่วประเทศไทยบ้างครับ
อยากได้ผลผลิตข้าวเยอะๆให้ลองใช้ดูโปรทีเหมือนที่เหมือนที่ผมใช้ได้ผลมากได้ผลผลิตมากเลยครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งจะได้ข้าวเยอะ ลดต้นทุนซื้อปุ๋ยด้วย ครับ
โอเค
ก็
ขอบคุณครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สั่งซื้อ โฟร์ทรี ของแท้ต้องน้องเจนโฟร์ทรีเท่านั้นนะคะ